ขายออนไลน์ใช้ LINE หรือ Facebook ดีนะคะ สิ่งแรกเลยนะที่ทุกคนนะคะจะต้องรู้เลยนะคะว่าวันนี้คุณนะจะขายสินค้าอะไร ถ้าวันนี้คุณมีหน้าร้าน ฟังนะ โค้ชต่ายนะคะ เริ่มต้นจากการที่มีหน้าร้าน โค้ชต่ายมีร้านขายส่งอยู่ตลาดโบเบนะคะ แล้วก็สิ่งแรกที่โค้ชต่ายเริ่มทำในการขายของออนไลน์นะคะ การที่เรามีหน้าร้านนั่นหมายความว่าเรามีสินค้าอยู่แล้ว เรามีฐานลูกค้าอยู่แล้ว เพราะว่าลูกค้าของเรานะคะ ไปเจอสินค้าของเราที่ร้าน แล้วหลังจากนั้นเขาจะติดตามสินค้าแล้วก็ follow สินค้าหรือซื้อสินค้าของเราซ้ำได้อย่างไร เราจะเพิ่มนะคะกำลังซื้อของลูกค้าได้อย่างไร ถ้าคุณมีหน้าร้านนะคะ แนะนำเลยให้คุณเริ่มการตลาดนะคะ เริ่มต้นขายที่ไลน์ ทีนี้ขายที่ไลน์เนี่ย ไลน์นะคะ มันจะมีอยู่ 2 รูปแบบ จะมีทั้งไลน์แชทและไลน์ธุรกิจ ทีนี้2ไลน์เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะไลน์ส่วนตัวนะคะไลน์ส่วนตัวเขาเรียกว่าเขาจำกัดเพื่อน ซึ่งไลน์ส่วนตัวของเราเนี่ยเรารับเพื่อนมีเพื่อนได้มากสุดนะคะ 5,000 คน แต่ Line Official Account เขาไม่ได้จำกัดว่าคุณจะมีเพื่อนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ สมมุติยกตัวอย่างของโค้ชต่ายนะ ที่เพจเนี่ยมีคนติดตามตอนเนี้ยหมื่นกว่า ถ้าคนทั้งหมื่นกว่าคนนะคะ เข้ามาเป็นลูกค้าที่อยู่ในไลน์ของเรา ถ้าโค้ชต่ายใช้แค่ไลน์ส่วนตัว จะรับลูกค้าทั้งหมดไม่ได้ แนะนำถ้าใครนะคะจะทำตอนนี้ ถ้าใครจะเปิดหน้าร้าน ใครจะทำออนไลน์ ใครจะย้ายร้านตัวเองเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ โค้ชต่ายแนะนำให้คุณเริ่มต้นที่ Line Official Account นะคะ คือ Line OA ไปเลย ใส่ Line ธุรกิจไปเลย ใส่เป็นแนวทางธุรกิจไปเลย แล้วคุณจะมีฟังก์ชันที่สามารถนะคะเพิ่มลูกเล่นได้หลายอย่างหลากหลายและเพิ่มลูกค้าได้ด้วย เพราะ Line Official Account ตอนนี้เขาพัฒนาถึงการที่เราสามารถซื้อโฆษณาได้แล้วนะคะ Line Chat หรือ Line ส่วนตัว 1. จำกัดเรื่องการรับเพื่อน 2. สามารถสร้างกลุ่มได้ไหม สามารถสร้างกลุ่มได้ แต่มันดียังไงนะคะ คือ Line ส่วนตัวเนี่ย เวลาที่เรามีเบอร์โทรของเพื่อนเรา หรือลูกค้าที่เขาเมมเบอร์เรา แล้วเขามี ID Line เหมือนกัน หรือว่ามีแอป Line มันก็จะลิงก์หากันทันที เราก็สามารถ follow ลูกค้าต่อได้นะคะ ในไลน์ส่วนตัว แล้วเราก็สร้าง Line Official Account ขึ้นมา แล้วก็แชร์ Line Official Account ของเราเนี่ยไปแปะไว้ที่ Line ส่วนตัวซะ ให้ลูกค้าเขาเข้ามาติดตามเราที่ Line OA เข้าใจไหมคะ วิธีการนะ ทีนี้มาดูนะคะ Line ส่วนตัวให้คุณทำเขาเรียกว่าทำหน้าบ้านหน้าบ้านหรือหน้าร้านนะคะ ให้เหมือนกับคุณสร้างเพจเลย ทุกแอปพลิเคชันมันเชื่อมต่อกัน และลูกค้าไม่ว่าเขาจะมาหาเราทางเพจ มาหาเราทาง Line Official Account มาหาเราทาง Line ส่วนตัว ให้เขาได้เห็นว่าหน้าร้านของเราคืออะไร เราขายอะไรสำคัญมากๆนะคะ การสื่อสารลูกค้าว่า 1 เราขายอะไร เดี๋ยววันนี้โค้ชต่ายจะอธิบายเกี่ยวกับไลน์ส่วนตัวก่อน การสร้างความน่าเชื่อถือ เวลาที่ลูกค้าเขาติดต่อเราไม่ได้จำเบอร์เราไม่ได้บางคน add ตลาดแล้วหาเบอร์โทรเราไม่เจอนะคะเขาจะสามารถเข้าไปเอาเบอร์โทรเราข้างบนตรงนี้ได้ แล้ววิธีการใส่อย่างไร วิธีการใส่ง่ายมากนะคะ ให้คุณเข้าไปที่รูปฟันเฟืองนะ เข้าไปในหน้าไลน์ของคุณ อันนี้ไลน์ส่วนตัวนะคะ เข้าไปที่ฟันเฟืองข้างบนขวามือ เห็นฟันเฟืองไหมคะ โค้ชต่ายทำวงกลมสีแดงๆไว้ให้ ชื่อเบอร์โทรสถานะ เห็นไหมคะ ชื่อเบอร์โทรมันจะขึ้นใต้นะคะ จะขึ้นโชว์ใต้ชื่อ ให้คุณพิมพ์เบอร์โทรก่อน คุณจะเอาเบอร์โทรนะคะ โชว์ขึ้นให้เขาเห็น คุณก็พิมพ์เบอร์โทรตรงสถานะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ไปค่ะ รับสมัครตัวแทนเนี่ยโค้ชต่ายใส่รายละเอียด แต่มันไม่ขึ้น มันขึ้นแค่เบอร์โทรเท่านั้น ถ้ามันยาวเกินไปมันก็ไม่ขึ้น ID Line คุณจะไปตั้งก็ตั้งนะคะ คือตั้งได้ครั้งเดียว ID Line หลังจากนั้นมันก็แก้ไขไม่ได้ วิธีลงรูปลงรูปในไทม์ไลน์นะคะ ในไทม์ไลน์ส่วนตัวง่ายมากค่ะ เข้าไปนะคะหน้าไลน์ของเราและให้สังเกตตรงคำว่าไทม์ไลน์มันจะเป็นวงกลมสีเหมือนวงกลมเหมือนเข็มนาฬิกานะคะ ด้านล่างเลยตรงกลางโค้ชต่ายวงไว้เป็นสีแดงๆ ให้คุณกดเข้าไปนะคะ และให้คุณนะสังเกตหาตัวกากบาทบวกสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ บวกสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วกดคำว่าโพสต์นะ กดคำว่าโพสต์แล้วคุณก็เข้าไปใส่รูปภาพรายละเอียดนะคะ ข้อมูลต่างๆ ก็โพสต์ขึ้นไปก็จะโชว์อยู่บนไทม์ไลน์ไทม์ไลน์เนี่ยเขาเวลาที่ถ้าเราลงบ่อยๆ ลงบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเด้งนะคะ ไปโชว์ให้เพื่อนของเราเห็นได้เหมือนกัน คล้ายๆกันกับ Facebook ส่วนตัว เวลาที่เราโพสต์ใน Facebook นะคะ เพื่อนของเราที่อยู่ในเฟซเขาก็จะเห็นโพสต์ของเราเหมือนกันไทม์ไลน์ก็เหมือนกัน ไลน์ส่วนตัวนะคะ สามารถสร้างกลุ่มได้ 2 แบบว่าความแตกต่างระหว่างกลุ่มไลน์ธรรมดากับกลุ่ม Open Chat แตกต่างกันอย่างไร กลุ่มไลน์ธรรมดา 1 จำกัดด้วยจำนวนสมาชิก สามารถมีจำนวนสมาชิกในกลุ่มได้เพียงแค่ 500 คนเท่านั้น นะคะและกลุ่มไลน์ปกติกลุ่มไลน์ธรรมดาเนี่ยเวลาสมาชิกที่เข้าไปรวมอยู่ในกลุ่มแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนในสมาชิกเนี่ยอยากจะ add เพื่อน add คนที่อยู่ในกลุ่ม Open Chat แตกต่างอย่างไรนะคะ Open Chat เนี่ย คือสามารถรับสมาชิกในกลุ่มได้มากสุดถึง 5,000 คนด้วยกัน นะคะและเพื่อนสมาชิกในกลุ่มไม่สามารถ add กันได้โค้ชต่ายยกตัวอย่าง โค้ชต่ายจะใส่แบบนี้นะคะหลังจากที่มีการอัพสินค้าในครอบครัวต่ายช็อปทุกครั้งเพราะว่า 1 เวลาที่คนเข้าไปในกลุ่มแล้วเขาต้องการที่จะสั่งซื้อสินค้าเขาไม่สามารถที่จะทักนะคะจิ้มเข้าไปในชื่อของแอดมินแล้วก็ทักไลน์ไปหาส่วนตัวได้ เราจะต้องมีการ Copy Link Line Admin นะคะแล้วก็วางเห็นไหมคะโค้ชต่ายจะมีสั่งซื้อสินค้าสอบถามงานรายละเอียดคลิกลิงก์นี้เลยจ้านั่นหมายความว่า คนที่จะสั่งซื้อสินค้าเขาจะต้องจิ้มลิงก์นี้เข้ามาเพื่อ ทักกับแอดมินถึงจะสามารถตอบรับได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีลิงก์นี้ เขาจะไม่สามารถติดต่อเราได้ก็จะมีวิธีการนะคะโค้ชต่ายก็จะใส่ให้มีทั้งวิธีการเข้าไปดูรายละเอียดสินค้านะคะทำอย่างไรเพียงแค่คุณนะคะกดเข้าไปตรงเข้าไปพอเข้าไปในกลุ่มมันจะมีแท็บ3แท็บข้างบนขวามือก็กดเข้าไปในแท็บแล้วจะเห็นคำว่าโน้ตนะคะแล้วก็กดเข้าไปในโน้ตนะแล้วก็จะเห็นสินค้าเรียงกันเยอะเลยทีนี้สินค้าของเรานะคะมีมากกว่า 1,000 รายการทำยังไงคะโค้ชต่ายนะคะโค้ชต่ายก็ใส่แฮชแท็กนะคะอยากประหยัดเวลาในการสั่งซื้อสินค้าก็กดลิงก์นี้เข้าไปเลยค่ะลิงก์แฮชแท็กนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะก็จะมีทั้งอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือนอุปกรณ์ป้องกันโควิดชุดนอนนะคะ สมุนไพรต้านไวรัสกระเป๋าแฟชั่นกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป้กระเป๋าสตางค์นะคะเห็นไหมคะคือมันจะมีหมวดหมู่ของเขาแล้วโค้ชต่ายก็จะใส่แฮชแท็กตัวไหนที่เป็นแฮชแท็กพร้อมส่งเราก็จะใส่แฮชแท็กพร้อมส่งตัวไหนที่เป็น pre-order นะคะโค้ชต่ายก็จะใส่แฮชแท็ก pre-order เห็นไหมคะก็จะมีทั้งพร้อมส่งและ pre-order pre-order ก็คือสินค้าที่นำเข้าจากประเทศจีนนะคะหรือประเทศต่างๆตามแล้วแต่สินค้านะคะเราก็จะเอามาลงไว้ว่าตัวนี้คือ pre-order นะรอสินค้านะคะรอสินค้า 15-20 วันแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะ คือ เวลาที่เข้าไปในกลุ่มไม่ต้องงงนะคะ ไม่ต้องงง คือมันมีวิธีการสอนไว้ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวล ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เมื่อกี้โค้ชต่ายบอกแล้วนะว่า 1 นะคะ ถ้าคุณมีหน้าร้านอยู่แล้ว คุณควรที่จะ เริ่มต้นจาก Line เริ่มไปเลย Line Official Account นะคะ แต่ว่าใน Line ตัวนี้นะคะOpen Chat ตัวเนี้ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ฟรีนะคะ ฟรี ลงฟรีนะคะ แต่ถ้าเราลงไปที่ Line Official Account มันจะมีค่าใช้จ่ายในการโพสต์นะคะ ก็คือเราจะต้องเอารูปภาพสินค้าอย่างของโค้ชต่ายเนี่ยสินค้าเยอะ ต้องเอาสินค้าเนี่ยมาทำรูปใส่หลายๆรายการ แล้วก็บอร์ดแคสลงไป นะคะ หนึ่งวันต่อ1โพสต์นะคะ ก็ได้เขาจะคำนวณจาก เขาเรียกว่าสมาชิกที่ติดตามนะคะ คำนวณจากเพื่อนอะที่ติดตามไลน์ของเรา แล้วคำนวณจากข้อความเขาถึงหักเงินเราออกไป นะ อันนี้เดี๋ยวไว้วันหลังมาเล่าให้ฟัง ทีนี้เรามาดูการตลาด Facebook ค่ะ สร้างเพจนะคะ แล้วก็ซื้อโฆษณาออกไปให้คนเข้ามาติดตาม ให้ลูกค้า มันจะมีวิธีการนะคะ วิธีการที่คุณจะสร้างกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ให้ลูกค้าตัวจริงของคุณมากดถูกใจมากดติดตาม แล้วเมื่อคุณโพสต์สินค้าอะไรลงไป โพสต์ตัวไหนก็ได้ขาย สูตรนี้มีอยู่ที่ไหนคะโค้ชต่าย มีอยู่ที่ e-book ค่ะ e-book นะ เปิดให้ดู e-book นะคะ สูตรยิงแอดด้วยมือถืองบน้อยตรงกลุ่มเป้าหมาย e-book นี้นะคะมีสูตรลับนะต่างๆที่โค้ชต่ายร่ำเรียนมาแล้วก็ลงมือทำ วันนี้ไม่ใช่แค่ไปเรียนแล้วไปจำขี้ปากเขามาพูดอย่างเดียวนะคะ โค้ชต่ายเรียนแล้วทำนะคะทำวัดค่าวัดผลแล้วส่งต่อด้วยตัวแทนด้วยนะคะ มีคนที่ทำได้ตามสูตรนี้แล้วก็ได้ยอดขายวันละเป็นแสนนะคะ เยอะนะ ตามสูตรนี้เลยนะคะ e-book แล้วโค้ชต่ายก็สรุปนะคะ มาเป็น e-book ให้กับคุณนะคะ เพียงแค่ 190 บาทเท่านั้น โอ้โห ถูกมากๆนะคะ Ebook นี้ ใครที่สนใจก็ทักแชทเพจไป ซื้อโฆษณาออกไปให้คนเข้ามากดถูกใจกดติดตามคุณก็สร้างคอนเทนต์นะคะ แล้วก็สร้างโพสต์ขาย โดยการซื้อโฆษณาแบบเจาะกลุ่มเป้าหมาย ให้เขามีการได้ทักแชททัก inbox ของคุณเข้ามาแล้วก็ปิดการขาย อันเนี้ยง่ายมากนะคะ ใช้งบน้อย คุณไม่ต้องไปเช่า คือเปรียบเทียบง่ายๆนะ ซื้อโฆษณาเนี่ยวันนี้ถ้าคุณทำธุรกิจ คุณต้องไปหาทำเลที่เช่าร้าน แล้วคุณก็ต้องไปเช่าร้าน คุณต้องไปทำสัญญาเช่าร้านไปวางเงินมัดจำเขา2คุณต้องสต็อกสินค้ามาลงร้านนะคะ3คุณต้องจ้างลูกน้องมาเฝ้า4คุณต้องใช้เวลาของคุณทั้งหมดไปเฝ้าเก็บตังค์ที่ร้าน คุณลงทุนไป1ล้านบาท คุณคิดว่า1ล้านบาทมันจะคืนทุนให้คุณกี่วันกี่เดือนกี่ปี เคยคำนวณนี้ไหมคะ มันง่ายเนาะ <laughs> แต่ทำมันยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าวันนี้คุณสร้างเพจค่ะ ไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียว สร้างเพจก็ฟรี Facebook ฟรีค่ะ แล้วยิ่งตอนนี้เข้ามาเป็นครอบครัวต่ายช็อปฟรีไปอีกนะคะ สินค้าไม่ต้องสต็อก เอารูปภาพ เอาวิดีโอ เอารายละเอียดไปสร้างหน้าร้านก่อน ลงทุน 490 บาทซื้อ Ebook 1เล่ม ไปยิง ad ลองทำ 490 บาทไม่ได้ทำให้จนนะ <laughs> นะ 490 บาทไปทำไปลองยิง ad นะคะ ไปลองนะ ไปฝึกตัวเอง หนูแบบว่าหัวมันไม่ไปเลยค่ะ เอาภาษาสุภาพนะคะ ขอโทษที หนูหัวมันไม่ไปค่ะ คือหนูดู Ebook แล้วก็แบบนะ ถ้ายิง ad อย่างเดียวเนี่ย หนูอยากได้ตั้งแต่ step เริ่มสร้างธุรกิจเลยได้ไหมคะ ก็คือหมายความว่ายังไง สร้างธุรกิจเลยก็คือทั้งหน้าร้านเพจ หน้าร้านไลน์นะคะ นะ หนูใครที่มีสินค้าแล้วหนูอยากเอาร้านของหนูขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ หนูอยากได้ทุก step เลยนะคะ ก็มีคอร์สออนไลน์ค่ะ โค้ชต่ายจับมือสร้างธุรกิจง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว ธุรกิจของคุณจะอยู่ในมือถือเพียงเครื่องเดียวเป็นโฟลเดอร์เดียว ในเครื่องเดียวของคุณในโทรศัพท์ไปที่ไหนก็ทำงานได้ ง่ายมากๆ สูตรลับนะคะ อยู่ในคอร์สนะคะ คอร์สออนไลน์นะคะ ราคาคอร์สค่ะ 4,900 บาทนะคะ 4,900 บาท เรียนได้ตลอดชาติ <laughs> เพราะมันเป็นคอร์สออนไลน์ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ เรียนได้ตลอดชาตินะคะ 4,900 บาทนะคะ แล้วใครบอกว่าโค้ชต่าย วันเนี้ยเรียนแต่ออนไลน์ออนไลน์หนูเรียนมาเยอะแล้วค่ะ หนู อยากเจอตัวเลยเอามือถือมาเนี่ยมาเจอกันเนี่ย train ให้หน่อยเนี่ยสอนหนูหน่อยจับมือหนูทำหน่อยนะคะโค้ชต่ายเปิด coaching รับเพียง 5 คนเท่านั้นนะ รับ 5 คนเท่านั้นนะคะนะจำกัดด้วยนะคะไม่รับเยอะ เพราะว่าตอนนี้โควิดด้วยนะคะโค้ชต่ายก็ฉีดวัคซีนแล้วตรวจโควิดแล้วนะคะไม่ติด <laughs> ไม่มีปลอดภัยนะคะนะใครที่ จะมาหากันเนี่ยก็ต้องมีการตรวจโควิดก่อนนะ <laughs> coaching ก็ต้องตรวจโควิดก่อนนะคะนะ รับ 5 คนเท่านั้นนะคะถือโทรศัพท์มานะแล้วก็เป็นพี่เลี้ยง ให้คำปรึกษาดูแลนะคะเป็นปีติดตามผลปีหนึ่งปีเต็มๆโอ้โห ปีหนึ่งเต็มๆนะคะหลายคนนะมากกว่าปีตอนนี้นะคะตั้งแต่เริ่มเปิดคอร์สมานะคะลูกศิษย์เก่าๆก็ยังดูแลก็ยังให้คำปรึกษาก็ยังให้คำแนะนำเขาตลอดนะคะไม่ทิ้งนะคะไม่ทิ้งนะ coaching ส่วนตัวนะคะ1วันเต็มคุณจะได้เพจไปคุณจะได้เพจคุณจะได้วิธีการสร้างคุณจะได้ทุกอย่างโค้ชต่ายแถม Ebook และคอร์สออนไลน์ให้ด้วยสำหรับคนที่เรียน coaching นะคะ ได้ทั้ง Ebook ได้ทั้งคอร์สออนไลน์นะคะราคา coaching 15,000 บาทนะคะวันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะ 8,900 บาท 8,900 บาทและบอกเลยว่าราคาจะปรับขึ้นเรื่อยๆนะคะจนราคาเต็ม 15,000 บาทถ้าเกิดว่าใครที่ตัดสินใจช้าราคาขึ้นนะดิฉันบอกเลยนะคะค่าตัวโค้ชต่ายนะคะเจอกัน1ครั้งเนี่ยไม่ธรรมดานะคะแล้วคุณจะได้มากนะมากกว่าแค่สูตรยิง ad เนี่ยเขาเอาไปเนี่ยเขาได้ไปเนี่ยเขา ไปทำนะคะซื้อยอดขายคือไปซื้อโฆษณาแล้วยอดขายต่อวันวันละเป็นแสนเนี่ย ก็คุ้มแล้ว กับ ละไม่ถึงหมื่นนะคะที่มา coaching กันนะ 8,900 บาทใครสนใจก็ทัก inbox ได้เลยนะคะนะโอเคนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะกับโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้านะ